สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือด ยุกติซัดเอนก มโนธรรมสำนึกความเป็นครูมีไหม ปมจ่อเรียกคุยอธิการและคณบดี 8 คณาจารย์จากกรณีที่วานนี้ 16 มีนาคม แกนนำกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส.เดินทางไปยังกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว.ยื่นหนังสือถึงนายเอนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ขอให้พิจารณาสอบจรรยาบรรณของอาจารย์จำนวน 8 คนที่ยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวนักศึกษา 3 คน ไม่อยู่ในครรลองคลองธรรม และจรรยาบรรณของครูบาอาจารย์ ที่ปกป้องนักศึกษาที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบัน นายจักรพันธ์ชูเพชรที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือพร้อมระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ไม่ได้นิ่งนอนใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยืนยันชัดเจนว่าเสรีภาพทางด้านวิชาการต้องไม่จาบจ้วงสถาบัน ซึ่งกระทรวงอว.เตรียมเชิญอธิการบดีหรือคณบดีของอาจารย์ทั้ง 8 คนเพื่อให้มาทำความเข้าใจถึงเป้าหมายและหาแนวทางป้องกันต่อไป ล่าสุด รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติ มุกดาวิจิตร อาจารย์คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวถึงกรณีดังกล่าวทางเฟซบุ๊กโดยมีข้อคำถามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.นายเอนกเหล่าธรรมทัศน์ถึงมโนธรรมสำนึกในความเป็นครูบาอาจารย์ ระบุว่าเรียนอาจารย์เอนกเหล่าธรรมทัศน์ที่ผมรู้จัก อาจารย์ครับผมเขียนจดหมายนี้เพื่อถามใจอาจารย์ว่าการยื่นขอประกันตัวของ 8 คณาจารย์เป็นสิ่งเลวร้าย เสียหาย ผิดจรรยาบรรณในความเป็นครูบาอาจารย์อย่างไรครับ ก่อนอื่นผมไม่เคยลืมและขอขอบคุณอาจารย์ในที่สาธารณะตรงนี้ที่ในสมัยซึ่งอาจารย์เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อ 20 กว่าปีก่อนโน้น อาจารย์สนับสนุนให้ผมได้ทุนไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก และผมเชื่อว่าการที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันรับผมเข้าศึกษาส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความสัมพันธ์อันดีกับมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน แต่ผมก็เชื่อว่าอาจารย์จะไม่ถือสาผมที่ผมไม่อาจเฉยเมยกับการที่อาจารย์ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาในวันนี้แสดงท่าทีคุกคามการกระทำตามสำนึกแห่งความเป็นครูบาอาจารย์ของ8คณาจารย์ อาจารย์เอนกครับผมไม่บังอาจเรียนอาจารย์ถึงสิทธิในการประกันตัวและสิทธิที่ต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 2560 มาตรา 29 วรรค 2 ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อที่ 11-1 และตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองข้อ 9 เว้นเสียแต่ว่าอาจารย์จะเห็นเป็นอื่นไปจากสิทธิเหล่านั้นเสียแล้วซึ่งหากเป็นดังนั้นผมก็เสียใจแทนมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลกที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้และมอบฐานะดุษฎีบัณฑิตให้แก่อาจารย์มากลับไม่ได้มีส่วนทำให้อาจารย์สำเนียกถึงหลักการเหล่านี้ ในเมื่อไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่ให้อาจารย์มหาวิทยาลัยใช้สิทธิขอปล่อยตัวนักศึกษาและศาลเองก็ยอมรับสิทธิอันชอบธรรมนี้ดังที่ศาลมีคำสั่งปล่อยตัวนักศึกษาที่ต้องคดีการเมืองมาแล้วในการยื่นขอปล่อยตัวในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาจากการขอปล่อยตัวโดยการใช้ตำแหน่งอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นหลักประกันทำไมอาจารย์กลับเห็นว่าการขอให้ศาลปล่อยตัวนักศึกษาตามสิทธิจึงผิดจรรยาบรรณของความเป็นครูอาจารย์ล่ะครับ แต่ที่ยิ่งกว่านั้นผมขอถามไปที่หัวใจอาจารย์ตรงๆว่าสมควรแล้วหรือที่คนหนุ่มสาวที่แสดงออกทางการเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความหวังดีต่อประเทศชาติและอนาคตของตนเองเหล่านี้จะต้องถูกพรากสิทธิการปล่อยตัวสมควรแล้วหรือที่นักศึกษาเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่อาจารย์เองก็เป็นอดีตอาจารย์และอดีตรองอธิการบดีจะไม่ได้รับการปล่อยตัวในระหว่างการดำเนินคดีจนอาจทำให้พวกเขาเสียการเรียนถึงขนาดอาจจะทำให้อนาคตทางการศึกษาของพวกเขาถูกลิดรอนไปและสมควรแล้วหรือที่อาจารย์ผู้สอนจะนิ่งดูดายปล่อยให้นักศึกษาถูกคุมขังโดยขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลักสิทธิมนุษยชนสากล ผมอยากถามอาจารย์เอนกต่อด้วยว่าหากอาจารย์ยังคงดำรงตำแหน่งอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่อาจารย์จะเลือกดูดายเมื่อลูกศิษย์ถูกดำเนินคดีในขณะนี้หรือเปล่าหากอาจารย์ยังเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่อาจารย์จะเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยไต่สวนจรรยาบรรณของคณาจารย์ธรรมศาสตร์ที่ยื่นศาลขอปล่อยตัวนักศึกษาในกรณีนี้หรือเปล่า ท้ายที่สุดผมก็ยังหวังว่าการแสดงออกในฐานะรัฐมนตรีต่อ8คณาจารย์ในขณะนี้เป็นไปเพียงเพราะคราบไคลของการเป็นนักการเมืองที่อาจารย์แบกรับอยู่ทั้งที่ในเบื้องลึกของหัวใจอาจารย์เองที่ก็เคยเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและเคยเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนแล้วจะรู้สึกย้อนแย้งในตนเองว่าท่าทีของอาจารย์เองที่ถูกเอ่ยอ้างถึงในขณะนี้ช่างขัดกับมโนธรรมสำนึกของความเป็นครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยความเชื่อมั่นต่อมโนธรรมสำนึกของความเป็นครูบาอาจารย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ